สวัสดีค่ะ คุณครูหมอดูฌานทิพย์101นะคะ วันนี้จะดูดวงให้กับลูกค้าที่เป็นหญิงนะคะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณครูด้วยนะ ค่ะลายมือของลูกค้านะคะ อันนี้คือเส้นชีวิตนะลูกนะ เส้นชีวิตของน้องดีมากเลย ดีตรงไหนตรงมีเส้นคุ้มครองสองเส้น เส้นคุ้มครองตกทุกข์ได้ยากมีปัญหาอุปสรรคเราจะแก้ไขได้เนาะมีเส้นสมองกับเส้นชีวิตติดกัน มีเส้นสมองกับเส้นชีวิตติดกัน ปกติคนแบบนี้จะเป็นคนว่านอนสอนง่าย น้องเป็นทั้งสองทางเลยนะคะ เป็นคนที่เส้นชีวิตกับเส้นสมองติดกันนะของครูนี่มีข้างหนึ่งติดกัน ข้างหนึ่งไม่ติดกันครูบางทีครูก็ว่ายาก <laughs> เนาะอันนี้ก็จะพูดว่านอนสอนง่ายแต่มีเกาะตรงนี้ มีเกาะตรงนี้อันนี้เป็นช่วง ไปปลายนะ อันนี้ทำนายคุณหมอนะคะว่า อาจจะไม่สบายได้ นะคะ มีชีวิตที่มันไม่ราบรื่น มันก็จะเป็นช่วงป่วยไข้ของเราที่เป็นเกาะตรงนี้ที่เป็นพองๆ หรือหมายถึงมีชีวิตมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ชีวิตของน้องนะมีเส้นวาสนาสองเส้น เส้นหนึ่งมาจากแดนไกล มาจากเนินจันทร์อันนี้ดีนะคะ เดินทางไกลได้โชคได้ลาภหรือทำงานที่ไกลบ้านไกลถิ่นก็ดีนะคะ อีกเส้นหนึ่งเกิดจากเส้นชีวิต คนเส้นวาสนาสองเส้นนี้ มักจะมีรายได้หลายทาง เช่น เป็นครูก็เปิดสอนพิเศษ เป็นหมอก็มีคลินิกอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้มีเส้นมรดกชัดเจนนะคะ อันนี้จะได้มรดกที่ชัดเจนนะ แต่ครูบอกไม่ได้ว่าได้จากคุณพ่อคุณแม่หรือได้จากแฟนนะคะนะได้ชัดเจน สิ่งที่สำคัญของน้องได้มีเส้นอาทิตย์สามเส้นจะเป็นคนมีชื่อเสียง นะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง เส้นสมรสทางนี้เมื่อกี้ครูไม่ได้ขีดไว้ เส้นสมรส มีเส้นหนึ่งยาว เส้นหนึ่งสั้น แต่นี่แตกนะ เส้นสมรสเป็นดาวจันทร์เวลาแต่งงานอาจจะเหนื่อยนะลูกนะ ทำไมครูถึงว่าเหนื่อย เพราะว่า เดี๋ยวครูปิดชื่อตรงนี้ เพราะว่า ปัตตนิเป็นดาวจันทร์ตกทาสี ทาสีทาสาแปลว่าทาสแปลว่าบริวารแปลว่าเหนื่อย ชีวิตสมรสอาจจะทำให้เราเหนื่อยเรายากเราลำบากนะคะเนาะอันนี้ ถ้า เรียนสายแพทย์นะคะ ถ้าเป็นแพทย์ที่ต่อเกี่ยวกับความงาม เกี่ยวกับศิลปะ เกี่ยวกับนั้นจะดี เขาเรียกว่าแพทย์เกี่ยวกับความงามนี่จะพูดว่าอะไรคะชื่อมัน
อืมก็มีทั้งศัลยแพทย์กับหมอแบบผิวหนังอะค่ะ
อ๋อทันตแพทย์ โอ้ไม่ใช่
ไม่ศัลยแพทย์
สันเลโอเคเนาะหมอสันเนาะหมอสัน กับหมอผิวหนังเนาะ หมอผิวหนังเมืองละเอียดอยู่ตรงไหนลูก
หมอผิวหนังไม่มั่นใจค่ะอันนี้
ไม่มั่นใจหนูทำงานโรงพยาบาลละเอียดหรือทำงานที่ไหน
<laughs> ร้อยเอ็ดค่ะโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ละเอียดอยู่เนาะโอเคค่ะเนาะก็ถ้าพูดสรุปรวมที่เห็นในมือนะคะ ก็คือเรื่องชีวิตหน้าที่การงานหนูสมบูรณ์บริบูรณ์เพราะหนูมีเส้นอาทิตย์สามเส้นทั้งสองอัน แต่ว่าเรื่องใจเรื่องชีวิตครอบครัวอาจจะไม่เต็มร้อย นะคะ เพราะนั้นให้เน้นเรื่องงานชีวิตแต่งงานได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบไม่ราบรื่นเท่าที่ควรก็จะมีติดติดขัดขัดเนาะนะคะขอบคุณมาก